แล้ววันนี้ครับกลับมาอีกครั้งกับ LYKN We Let You Play บอกเลยว่าอยู่กับคนฮอตๆแบบพวกเรา
แน่นอน
เทศกาลสงกรานต์แบบนี้แล้วก็ออกมา outdoor ท้าแดดท้าฝนท้าความร้อนกันสักหน่อย
โอ้จะเอ้ย
มาเอาดอกขนาดนี้น่าจะมีครีมกันแดดสักตัวหนึ่งเข้านะครับ
แต่ช่องทางโฆษณาช่องทางติดต่อ
สามารถลงได้เลย
ลงได้เลยลงได้เลย
ก่อนอื่นต้องขอบคุณสถานที่นะครับ สายลมแสงแดดสตูดิโอนะครับผมบอกเลยว่ามีแบบว่าเขาเรียกว่าเข้าบ้านก็อุ่นใจพ่อแม่ก็ได้ก็อุ่นเหมือนกันครับผมใช่เพราะว่าอยู่ในอุดมคติของพวกเราเลยครับในบ้านอบอุ่น
แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเล่นเกมกันเนี่ยต้องขออนุญาตอัปเดตก่อนเลย
อัปเดตก่อนเลย
ล่าสุดเนี่ยส่งข่าวมาเลยว่ามีเรื่องสุดจึ้ง
ครับผม
ตอนนี้นะครับ ยอด subscriber ในช่อง LYKN Official ของเรานะครับทะลุ100,000แล้ว
Oh my god บอกเลยว่าเรามีดีลกันไว้สำหรับพี่ครีเอทีฟของเรา ว่าจะทำการเขาเรียกว่าไปทำบุญอุปสมบท
ทางเนี้ยเดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นแคปภาพว่าเขาเนี่ยไปทำบุญเรียบร้อยแล้วทดแทน
ทดแทนนะครับ ขึ้น insert ตัวนี้
มาไหนวันนี้ยังไง มาในเรื่องโอกาสอะไรนะ
วันนี้เรามาในเรื่องโอกาสสงกรานต์ใช่ไหมทุกคน
ใช่แล้ว
ถึงแล้วเหรอเร็วจัง
เราจะมากันแค่นี้ไม่ได้ไงเราต้องมีเกมมาเล่นหรือเปล่า
มีใครมาจะได้หวัดดีมีใครมา
มีใครมาเพิ่มหรือเปล่า
แค่นี้ไม่ได้
เฮ้ยไม่ถึงมายืนคุยแค่นี้ไม่ได้
ไม่ได้เราต้องมีกิจกรรมให้ทำ
แล้วเกมของเราก็จะทำให้เราทุ่มสุดตัวและพร้อมเปียกอย่างแน่นอน
โอ้ my god
คือเราต้องดูชุดก่อน
ดูจาก outfit แล้วคือพร้อมมาก
พร้อมเปียกไหม
พร้อมเปียกอยู่แล้ว เปียกไม่กลัวกลัวเปียกน้อย
พูดแล้วนะไอ้ tui โอเคไหน william อ่านกติกาเร็ว
เฮ้ย
กติกาเฮ้ยกติกุ๊กเฮ้ยกติกอยใกล้ๆเฮ้ยถูกแล้ว
ยังไม่ถูกกติกา
และแค่แต่ละคนจะต้องออกมาถามคำถามนะครับเกี่ยวกับสงกรานต์โดยคำถามแต่ละข้อเนี่ยจะมีคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียวเท่านั้นโดยที่ผู้ชายเนี่ยจะต้องเลือกตอบนะครับและเข้าไปหลบอยู่ในกล่องคำตอบนั้นๆนะครับและสำหรับใครที่ตอบผิดเนี่ยจะต้องเปียกไปนั่นเองใช่ เลือกคำตอบในใจนะครับ1 2 3เราวิ่งไปกล่องคำตอบข้อนั้นเลยครับ
โอเค
และโดย1กล่องจะอยู่มากสุดแค่2คนเท่านั้น
แต่ว่ากล่องเนี่ยจะไม่ได้ใหญ่มากละ
แปลว่าคนถามเนี่ยจะต้องยืนอยู่ด้านหน้ากล่องแล้วมองไม่เห็นว่าใครตอบอะไร
โอเค
ไม่งั้นแบบเฮ้ยมันจะมีการพิรุธหรือเปล่าแบบเราเข้าไปกล่องที่แบบเพื่อนตอบผิดเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเราพิรุธไม่ได้
แต่แปลว่ามีคนเปียกแน่นอน
งั้นเรามาแบ่งกันดีกว่าว่าใครจะเป็นคนถามคนแรกโดยการโอน้อยออกแล้วกัน
มาหนึ่ง
1 2 3
โอน้อยออก
ออกช้าไปเลย
ออกช้าถามคนแรก
ไม่ได้เหรอ
1 1 2 3
โอน้อยออก
อ้าวคนแรก
อันนี้ถามคนแรก
ถามคนแรก
โอน้อยออกสามคนสองน้อยออกสามไปยิงชุบ อ่ะคนสุดท้ายโดยที่เราได้รับการกระซิบกระซาบมา
ยังไงฮะ
บอกเลยว่าเป็นจากตุ่นใต้ดินแห่งเมืองไทยกระซิบขึ้นมาบอกเราว่าคำถามแรกเป็นน้ำธรรมดา
เป็นแพรรี่
เราไม่ได้โฟกัสว่าน้ำธรรมดาคืออะไรแต่คำถามต่อไปไม่ใช่น้ำธรรมดาหรือ
เฮ้ยคำถามต่อไป
หรือมันอาจจะเป็นน้ำเย็นหรือเปล่า
หรือว่าน้ำหวานหรือ
ว่าน้ำหวานหรือว่าแป้งเย็นหรือว่าจะเอาอุกกาบาตมาใส่หรือกัน
อ๋อ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พร้อมกันแล้วไปดูกันเลยครับ
ใส่เอฟเฟกต์ได้ไหม
คำถามแรกนะครับ เพลงฉ่ำของศิลปิน LYKN X จุงปอนนะครับที่ปล่อยมาในวันที่ 4 เมษายนปี 2024 นะครับที่ร้องว่า ฉ่ำชะดำฉ่ำฉ่ำชะดำฉ่ำฉ่ำชะดำฉ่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 ำจากเนื้อเพลงนะครับมีคำว่าฉ่ำกี่คำครับผมคำตอบที่ 1 นะครับ 90 ครับคำตอบที่ 2 ครับ 94 ครับคำตอบที่ 3 98 ครับคำตอบสุดท้ายครับ 104 ครับเอ้ย109 ครับผมคำตอบในใจ
ผมมีคำตอบในใจเพราะว่าผมเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ประพันธ์เพลงนี้ด้วย
ว้ายถ้า tui ผิด
ไม่แต่ว่าผมแต่งท่อนแรปไม่ใช่ท่อนนี้
โอ้ยถ้าพวกคุณพร้อมแล้วมีคำตอบพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
เอาจริงเหรอเริ่ม
แล้ว
แต่มันห้ามเกิน2คนนะกล่องนึงอ่ะ
ก็ต้องรีบวิ่งก็ต้องรีบวิ่ง
ให้ทันไปตบตีกันเอง
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่ง
1 2 3ตอบครับ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
lego และคำตอบของข้อนี้คือ ข้อ2ครับ94คนที่2ลุกขึ้นมาเลย
1 2 3
มีใครตอบข้อ2ไหมครับ
อะไรวะเราถูกแล้วเนี่ยเหรอนี่ข้อ B
อ้าวถูกเหรอ
อันนี้94ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ข้อ3
ไม่เป็นไรเราผิด คือเราอะตอบถูกแล้วแต่เราวิ่งเข้าบิดกล่อง
และข้อนี้นะครับคนที่ตอบถูกคือ lego ดีใจไหมครับแล้วมาดูกันว่าข้อในข้อที่4เนี่ยเป็นใครกันนะครับ1 2 3
ทำไมมันเย็นเนี่ยวะ
ข้อ3นะครับได้ยินว่ามันมีคนซุบซิบเยอะด้วยข้อนี้1 2 3
เฮ้ยไอ้เลี้ยวเฮ้ยกะไม่ได้ต่อเลยเหรอก็ข้อนี้นะครับทุกคนจะต้องดูรูปภายใน10 วิและจดจำรายละเอียดให้ได้แล้วเดี๋ยวผมจะมีคำถามมาถามพวกคุณครับพร้อมไหมครับถ้าคุณพร้อมแล้ว1 2 3ดูรูป
เฮ้ย
1 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0จำได้หรือเปล่า
ไม่ได้เมื่อกี้ไม่ให้ดูทำไมอ่ะ
ให้จำเฉยๆให้จำรายละเอียด
จำมาฮะ
และคำถามต่อไปการเล่นน้ำสาดน้ำนะครับเป็นกิจกรรมยอดฮิตของเทศกาลสงกรานต์เลยและความเชื่อมุมหนึ่งนะครับของการสาดน้ำเหมือนเป็นการชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตนะครับให้ไหลไปกับสายน้ำครับ และการเล่นน้ำสงกรานต์ให้ปลอดภัยเนี่ยควรจะใช้น้ำสะอาดนะครับและหลีกเลี่ยงน้ำที่อาจจะแบบปนเปื้อนกับสิ่งที่มีเชื้อโรคได้นะครับซึ่งคำถามก็คือจากภาพเมื่อสักครู่นี้ มีปืนฉีดน้ำเกี่ยว choice แรกนะครับ 15 อัน choice ที่ 2 9 อัน choice ที่ 3 8 อัน และ choice สุดท้าย 7 อันครับพร้อมนะทุกคน ผมนับ1ถึง3แล้วทุกคนวิ่งนะ1 2 3เรามาดูกันดีกว่าว่าใครจะโดน
นั่งลงไปนั่งลงไป
นี่น้ำยังอยู่ในหูอยู่เลย
น้ำยังอยู่ในกระเป๋า
น้ำอยู่ในหูเลย
และคำถามนี้นะครับ ใครที่ตอบผิดจะต้องโดนน้ำธรรมดาหนึ่งขันและน้ำเย็นหนึ่งขัน แน่ไอ้พวกน้อง
บอกเลยว่า รอไม่เปียกอยู่แล้ว
จริง
ใส่แว่นรอ
ใส่แว่นรอ ผมนี่เซ็ตผมรอแล้ว
แต่ละข้อสอบ choice นะโอกาสมันข้อละ 25%อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีโอกาสอยู่
และคำตอบที่ถูกก็คือ choice สี่นั่นเองครับผม 7 อันนะครับ
ผมบอกเลยว่าไม่ผิดพลาดจากข้อแรกสองคนเหมือนเดิม
ไม่แต่รอบนี้เขาถูกรอบนี้เขาถูกเก่งมาก
ใช้ตรรกะยังไงในการคิดว่ามันเป็น7
ไม่คือจริง ๆ แล้วอ่ะคือ เดาครับ
ไม่คือมันมีปืนที่ tui 2อัน มีปืนที่พี่องค์2อัน มีปืนตกไว้ที่ขา tui 1อัน ปืนที่ lego william 1อย่างละ1อัน แต่พี่นัทถือกล้วยไม่ได้ถือปืน
เฮ้ยมันมีคนเนียนช่วยดูข้างหลังหน่อยฮะ
อันนี้ขอโทษนะฮะยอมรับความจริงเลย จะได้รู้ว่าเป็นยังไงเมื่อกี้แหมคำเสียงดังใช่นะ คำเสียงดังใช่นะ
มาไปดูกันดีกว่าไอ้พวกขี้แพ้โดนสาดแน่
พูดเก่งจังนะ
อย่าพูดเยอะโดนแน่
พูดเก่งจังนะ
ถ้าสาดเป็นใครนะครับเราไปดูกันดีกว่า1 2 3แน่ ช้าด้วย เต็มกราฟเฮ้ยเหลือขันนึงอย่าเพิ่งเรียก
โอ้โหน้ำเย็นพี่องค์สู้ๆน้ำเย็นว่ะ
ฮัลโหล
ไหวเย็นมาก
คุณเบอร์2คุณอยู่เฉยๆเขาแอบหนีครับทุกคน พร้อมนะ lego ใช่หรือเปล่าใช่ lego ไหมนะ
ทำไมผมแต่ละคนมันยังอยู่เป็นทรงวะ
เป็นไอดอลไง
ให้ผมลาดไม่โดนหัวไง
เอาจริงไหมตอนแรกกะแบบ feel แบบเดาแต่พอโดนขันแรกน้ำเย็นไป ผมตั้งใจเล่นเลย ตอนนี้คือตอนนี้เขาไปประชุมคำถามกันแล้วครับ
ครับ แล้วคุณคิดว่าคำถามครั้งนี้
ตอนนี้เราทุกคนเปียกหมดละ
น้ำมันก็ไม่ได้เย็นนะ
เย็นโคตร
lego บอกน้ำไม่เย็นครับ
โดนไปขัน
อยากได้อีกสักขันไหม
อันนี้อะไรขัน
ขำขันนะ
ครับผมมาถึงคำถามที่3นะครับผมเป็นตามผมบ้างจะมีเวลาให้ดูรูปนะครับ10วิให้คุณเก็บรายละเอียดให้มากที่สุด
มาแล้วเหมือนเก็บรายละเอียด
ว่าข้างในนั้นนะครับผมมีอะไรแบบแปลกตาบ้าง 1 2ก็เดี๋ยวไปต่อพี่
เวลาเธอ
ลุงตีนินเปอร์
ลุงเลยนะ
ลุงเตอร์ดินปีป่ะ
ลุงตีดินเปอร์
แล้วทำไมผม lego ไปเลย
ดาวินชี
3 2 1 0
เฮ้ยมัวแต่เมา
หมดเวลาแล้ว
คำถามของคุณนะครับคือ และแค่ในเพจ EP4 นะครับผม ตามหา ตามห้าหมาป่า
ตามหาหมาป่า
ตามห้าหมาป่าพาไปเที่ยวสงกรานต์กันให้ฉ่ำนะครับเมื่อตอนแค่ก็ได้ทำกิจกรรมด้วยกันนะครับล่องเรือไหว้พระและปั้นดินเผานะครับ
โอ้เยอะมากวันนั้นสนุกมาก
สนุกมากวันนั้น
ครับถือเป็นตัวอย่างหนึ่งในกิจกรรมนะครับที่ทุกคนจะได้ใช้เวลาร่วมกันกับเพื่อนๆนะครับครอบครัวในวันสงกรานต์นะครับและคำถามก็คือ คุณลุงในภาพชื่ออะไรครับ
พร้อมแล้วแต่ตัว william
คำตอบที่หนึ่งคือลุงรง
ลุงรง
คำตอบที่สองคือลุงตี คำถามที่สามคำตอบที่สามลุงติ คำตอบที่สี่คือลุงประกิต
โอ้ย
ให้เวลาคุณ3 วินาที3 2พี่เดี๋ยวกินข้าวต่อ3 2 1
เฮ้ยผมอยู่คนเดียว
เชื่อ lego นะ lego บอกว่า lego ไปซ้ำมา
ใช่ lego
ผมถือโปโป3รอบแล้ว รอบแรกผิด รอบ2ถูก มันดูรอบ3ว่าจะถูกไหม
โดนแน่อีก2ตัว ได้ข่าวว่ารอบนี้น้ำมันผสมอย่างอื่นเลยนะ
ตอนแรกก็นึกว่าแบบมันจะมาเล็งข้อ4เห็นขัดขาแล้วแบบ
ผมว่ามีคนจำได้เพราะด้วยความที่แบบ ถามไปเมื่อกี้ก็แบบว่าเฮ้ยลุงติ ผมก็เลยคิดว่าอาจจะมีตอบถูกบ้างแล้วก็จะมีตอบผิดบ้างหรือบางคนอาจจะอยากตอบข้อเดียวกันแต่ว่าเข้าไม่ทันอะไรเงี้ย ก็ แล้วคนที่โดนนะครับผมไม่ได้ตอบผิดนั่นแหละจะโดนน้ำธรรมดาหนึ่งขันนะครับแล้วโดนปะแป้งสักหนึ่งเรามาเฉลยกันเลยดีไหม คำตอบที่ถูกก็คือ ลุงติครับผม ใครอยู่กล่องที่3บ้างขอเสียงหน่อย เดียวเลย
ผมบอกเลยว่าเกมนี้มันมีสำหรับผู้ชนะคนเดียวเท่านั้น
ขึ้นเพลงผิดที่ไว้ใจ
เชื่อ lego นะ lego บอกว่า lego ไปซ้ำมา
โดนแน่อีก2ตัว
ผมบอกเลยว่าน้ำแรกเนี่ยจะเป็นน้ำอุ่นก่อน
โอเค
มันเย็นมาก
ไอ้กล่องที่สี่เนี่ย อย่าโดนน้ำธรรมดาหรือน้ำเย็น
น้ำอุ่นน้ำอุ่น น้ำอุ่นน้ำอุ่น
เดี๋ยวมันเงียบเลยอ่ะ หนึ่ง สองเดี๋ยวกินข้าวที่ไหน
น่าจะเป็นแบบว่า อ่ะขึ้นมาหน่อยมีกี่คน
ว้า
วันนี้บอกเมคอัพอะไรเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ
ฟังก่อน อันนี้ POV ผม POV
ไม่เอาไม่ต้องแก้ตัวหรอกผิดก็ผิด
ฟังก่อนน้อง lego บอกผมว่าเขาไปมาซ้ำลุงชื่อประกิตแน่นอน ผมเลยบอกว่าโอเค เชื่อ
เฮ้ยมันเลอะมันเลอะเลอะ เลอะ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 
ก็เลยผิดที่ไว้ใจครับทุกคน
ทำไม lego ถึงคิดว่าเป็นลุงลุ้น
เอาก็ไปคิดว่ามาอ๋อคนละร้าน คนละที่
โอ้โหมึงไม่กูตั้งตัว ไม่กูตั้งตัว
ไอ้ tui ไม่ได้เป็นคน
โอ้แม่ก่อนแม่ด้วย
โอ้ยทำดีๆ
ไม่ต้องเข้าปากได้ไหมไม่เข้าโอเคเอาต่อเลย พอแล้วแค่เดียวโอเค ตอนแรกคิดว่าอยู่ตรงนี้ไม่เหรอ
ก็ดูกันอยู่ไม่เพราะว่าย้อนกลับไปพี่นัทเป็นคนบอกว่าลุงติดินเปิด กูก็งงเอ้าแล้วไม่วิ่งมากับกู กูก็อ๋อลุงติกูก็วิ่งมาลุงติแล้วนัดไปไหนติอยู่นี่นัดไปไหน
สองเหรอเนี่ย
ช้อยสองลุงติอยู่สาม
เอาเหรอ
ไม่
คุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับคำถามข้อที่4แล้วนะครับกับ LYKN We Let You Play นะครับผมบอกเลยว่า มาคำถามนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะมีภาพให้ดูเป็นเวลา10วินาที
อีกแล้ว
10วินาทีแล้วผมบอกเลย
ว่าภาพเยอะจังเลย
แต่อันนี้ไม่ยาก
ไม่ยาก
อันนี้ไม่ยากผมบอกเลยว่าเป็นภาพที่ผมใบ้ให้ผมใจดีอยู่แล้วแต่ละคนเนี่ยจะมีกิจกรรมทำกัน ต้องดูนะว่าแต่ละคนทำกิจกรรมอะไร งั้นภาพมาเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปุ๊บปิดคำถามคือ โจทย์ในข้อใดไม่ได้อยู่ในรูปเมื่อกี้
ครับ
แปลว่าคุณต้องจำให้ได้นะว่าเมื่อกี้มีอะไรบ้างและอันไหนไม่อยู่นะครับผมโจทย์ข้อที่1นะครับผม ก่อเจดีไซน์ข้อที่2ศาสตร์เล่นเล่นน้ำนะครับผมแบบสาดน้ำนะครับข้อที่3เล่นว่าวข้อที่4นะครับรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ นี่ผมว่าไม่น่ายากเกินความสามารถ
โอ้ยง่ายๆ easy อยู่ที่ความไวแล้วตอนนี้
ข้อนี้บอกเลยว่าเป็นน้ำเย็น2ถัง
และยังแป้งอีก
แป้งด้วยอีก
สู้นะทุกคน
1 2 3
มอบเลยมันไม่รอดอยู่แล้ว เข้าไม่ทันว่ะ
ซึ่งคำตอบของเราได้แก่ข้อ ที่ 3 นั่นเองนั่นคือการเล่นเป้าไม่มีอยู่ในรูปภาพนั้นนะครับ
แน่นอนแน่นอน
โอ้โหคุณนี่สองคนนี่ถือว่าหูตาไวมากเลยนะ
แน่นอน
วิ่งไวด้วย
ใช่ครับผม
นะครับผมอ่ะคุณออกมานะบอกเลยว่ากิจกรรมนี้เนี่ยอาจจะต้องให้คุณสองคนช่วยหน่อย
ช่วย
เดี๋ยวเราจะไล่ไปตั้งแต่ข้อ1เลยจนมาข้อ4ข้อสุดท้าย
โอเค
อ่ะเดี๋ยวไปเช็คก่อนนะว่าข้อ1น่ะมีคนอยู่หรือเปล่า ข้อ1มีคนอยู่หรือเปล่า
ข้อหนึ่งนะ
1 2 3
นี่ขันเดียวหรือสองขันสอง
โอ้
ปะแป้งต่อปะแป้งปะแป้งปะแป้งด้วย
ปะแป้งด้วยมาเลยก็
โอ้ยแป้งหายเอา
แป้งหายเอาใหม่มาเอาใหม่เต็มที่เลยเต็มที่
นี่นะครับเป็นโตเกียว
อันนี้ไส้หวานหรือไส้อะไร
ไส้เกมไข่
ไม่เขาให้ผู้ชนะทำไม่เหรอ
อุ้ยเรียกเป็นก้อนเลย
เขาให้คนถามทำไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย lego ก่อน lego จะถามพี่มีความคิดมาเสนอก่อนหน้านี้เราอ่ะจะรอฟังคำถามก่อนใช่ไหมแล้วเราค่อยเลือก
ยังไง
มีคนถูกแบบ2คนอะไรเงี้ยกับคนวิ่งไม่ทันผมว่ามันแบบไม่สนุกเราเดามันไหมมันมี4ข้อคนตอบ4คนวัดไปเลย
เฮ้ยผมว่าน่าสนใจ
คนละกล่องคุณเอาเปล่า
เอา
แต่ว่าอยู่กับดวงเลย
ผมไม่มีอะไรต้องเสียแล้วตอนนี้
น่าจะไม่ดีกว่านี้ละ
เอางี้ให้ lego เป็นคนเลือกเลขให้เพราะ lego ยังไม่รู้คำตอบนะ lego รู้แต่คำถาม
ผมให้คุณวิ่งแล้วกันเพราะเนี่ยคือชะตาชีวิตของพวกคุณเองแต่คนที่กำหนดคำตอบจะเป็นผม ซึ่งเลขอาจจะสลับได้ขึ้นอยู่กับผม
เฮ้ย
เอาได้ไงอ่ะ
ก็โอเค
แต่ผมจะไม่มองว่าคุณ
โอเค
ผมจะไม่ใช้ความหมั่นไส้
โอเค
1 2 3
ได้ยังและคำถามนะครับ เพลงฉ่ำของศิลปินวงบอยแบนด์ The Best Boy Group of the Year ปี 2025 ในงานกีตาร์แม็กที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 4 เมษายนปีที่แล้วหรือว่าปี 2024 มีกระแสมากในช่วงสงกรานต์เรียกได้ว่าเป็นจุดขายจุดปังระเบิดจุดพลุแตกทำให้LYKN ดังเปรี้ยงป้างออกงานสงกรานต์ทั่วกรุงเทพมหานคร และคำถามมีอยู่ว่าณปัจจุบันวันนี้เป็นเวลา 11 นาฬิกา เพลงฉ่ำมียอดคนชมมิวสิกวิดีโอเท่าไหร่คำตอบที่ 1
เสียงมันได้ใช่ไหม
1,200,000 วิวคำตอบที่ 2 11,155,000 วิว ข้อที่ 3 11,000,500 วิว และข้อที่ 4 11,000,050 วิว
โปรดพระเจ้า ถ้ายังเห็นใจ
ข้อที่ถูกนะฮะ คือ 11,155,000 วิวนะครับผม หรือว่าคำตอบที่ 2 นั่นเองนะฮะยินดีด้วยนะกับผู้ชนะนะครับผมเรียกได้ว่าเราออเดิร์ฟเล็กๆนะฮะอันที่ 1 นะฮะ เงียบกริบนะเงียบกริบยังทนไหวนะยังทนไหวไปกันต่อ
ไม่มีเราจะสาดไปเรื่อย
ๆต้องมีปุ๋ยเข้มขึ้นหน่อย
ยินดีนะครับคุณ นี่เป็นเลข11เลยเพราะได้11 ล้าน
ต้นต่อไปนะดูต้นต่อไปดีกว่า โอ้ยหนักโอ้ยหนัก
เฮ้ยร้องดังไปเปล่าอันนี้ไม่โดนนานไม่โดนนาน เฮ้ย
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาแห้งจืด พี่tui ไม่โดนแป้งเลย
ไปแล้วขันเลย
เมื่อกี้มันเจ็บว่ะ วันนี้ไม่ได้กลับบ้านสะอาดที่สุดคือพี่ได้แล้ว เฮ้ยไม่เปียกเลยมืออ่ะเรียบ
แล้ว
เต็มที่เต็มที่ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เยอะหน่อย
นี่นะครับคุณผู้ชมที่เห็นสนุกสนานกันแบบนี้
เรียกว่าเป็นแค่เกมแรกเท่านั้น
บอกเลย เรายังเหลืออีกหนึ่งเกมบอกเลยว่าเป็นเกมที่ต้องใช้ความสามัคคีพอสมควรเป็นเกมที่ต้องใช้ความเป็น unity สูง
ดูจากเกมเมื่อกี้ได้ล็อกสามัคคีปะ
เรียกว่า chemistry แล้วเนี่ย ต้องเยอะคุณนักคุณถืออะไรครับ
ถือกล้องเฉยๆ
อ๋อ โดยเกมต่อไปนะครับชื่อเกมว่าสงกรานต์ส่งน้ำมา บอกเลยครับเป็นเกมที่ให้ทั้ง5คนเนี่ยรวมใจสามัคคีกันเนื่องในวันสงกรานต์นะครับผมส่งน้ำข้ามหัวโดยการใช้ภาชนะที่ได้รับนะครับโอ้ยเพื่อให้ได้น้ำในปริมาณที่กำหนดภายใน3นาทีนะครับโดยจะมี2ใน5คนที่จะโดนปิดตานี่มันเป็นอย่างนี้คือสมมติอันนี้คือภาชนะที่ได้มาต่อแถวเป็นแถวตอนนี้ ผมตักน้ำมาแล้วก็ส่งน้ำไป แล้วก็ส่งไปเรื่อยๆจนแบบจนได้น้ำที่กำหนด
เฮ้ยผมว่ามันคงไม่เปียกเท่าเมื่อกี้หรอกมั้ง
ก็ลองดูเพราะไม่มีคนโดนปิดตาไง
ก็ใช่ ผมเป็นไม้สุดท้าย
ผมเป็นไม้แรกเอง
เอาเป็นไม้สองอะ
ไม้สาม
ไม้สุดท้ายเลยอะไรก็ได้
1 2 3
4 5
ไปยืนเลย
3 นาทีนะ3 2 1
ยกไปนะเร็ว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 โอ้ยอะไรเรา1 2 3
โอ้ย hong โอ้ได้เยอะมาก
เฮ้ยทำไมมันเย็นนะเย็นดิไปต่อเลยว่าไปต่อเลย
ได้เลยไปต่อได้เลย
เร็วเร็วเร็วนิดเดียวเองเร็ว ยืนไปข้างหน้ายืนไปข้างหน้า เดี๋ยวมายังมายัง
ได้ได้
โอ้ยดีๆโอ้ย
โอ้ย hong
lego lego lego
รับเยอะๆหน่อยได้ไหมพี่นัท
ส่งสัญญาณ
มาแล้ว1 2 3
lego 1 2 เยอะมากได้เยอะมาก
เดี๋ยวพี่
lego
เอาเลยเลย
หายหนาวแล้ว
โอ้
เร็วเร็วเร็ว
ช้าเราก็ได้ lego สอนเร็วมากเลยอะ lego ดึง
เดี๋ยวไปได้เดี๋ยวไปได้ เดี๋ยวไปได้ไปได้
โอ้ย
ได้ปะได้ปะ
ได้
องศาครับ
เยอะเย็นมากเลย
เหลืออีก2 นาที
2 นาที
รีบบอกรีบบอกแรงไปแรงไป
โอเค
โก้เดินสองรอบโอ้ยเหมือนยกน้ำหนักเลยอะ ไม่ต้องไปกิน
พี่ทีมเขา
มาเยอะไหมเยอะไหม
เฮ้ยครึ่งถังแล้วครึ่งถังแล้ว
เพิ่งครึ่งเองเหรอ
ก็เลย
โอ้ยเย็นนิดเดียวนิดเดียว มาเลยเพื่อนเดี๋ยวหนึ่งสองมา โอ้ย
เฮ้ยเกือบเต็มแล้วเกือบเต็มแล้ว
เฮ้ย lego ได้เยอะ lego ได้เยอะพี่ได้พี่ได้ lego ได้เยอะ
ทำไมพี่นัทไม่ขยับเลย
มันหนาวอ่ะ
นานแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วนิดเดีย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 วได้เยอะนิดเดียวนิดเดียว เดี๋ยวมาเนี่ยใหญ่เลยใหญ่เลย
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงยังถึงยังถึงยัง
เฮ้ยยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเลยน้ำหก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 แล้ว
น้ำหก
ถึงยังวะ
ยังไม่ถึง
โยนโยน
เฮ้ย
เล่นแล้ว
30 วิ30 วิยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเลยเร็วมานี่เร็วมานี่นี่นี่เร็ว
เอาเร็วเร็วเร็ว
นั่นเร็วคันนี้หมดเลยคันนี้หมดเย็นเลยโอ้ยเดียววะจะหมดถังแล้วหมดเลย จะหมดถังแล้ว
ไม่ได้
มองไม่เห็น
เออยังไม่ถึงเอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
เร็ว
มองไม่เห็นเลย
3 2 1
คือเล่นจนหมดถังใหญ่ไม่เต็มถังนู้นเลยไงวะ บอกเลยยังไงน้อง lego
เรื่องของสีมัคคาสามัคคีเนี่ย
นี่ไง
คือพี่ตุ้ยบอกแล้วเต็มหนึ่ง
เต็มหนึ่งฮะอะไร
ไม่
หมายถึงว่าเป็นที่หนึ่ง
เต็มที่หนึ่งเลย
แน่นอน
1 คะแนนครับผม นอกนั้นเละเทะถ้าชอบยิงมากก็ไปยิงปูน
เอาเป็นว่าเราทำภารกิจได้สำเร็จก็คือแต่เหมือน william บอกแล้วว่ามันเต็มนานแล้วแต่ว่าน่าจะอยากเล่นน้ำนะครับผมคือเราทำได้สำเร็จถึงขีดเส้นแดงขอเสียงตบมือหน่อย
เย้ ไม่โดนบทลงโทษใช่ไหมครับพี่ตุ้ย
แต่ว่าเรายังอยากมอบความสุขให้กับทุกคนอยู่
แน่นอน
เท่ากับ
เราก็อาจจะบทลงโทษมาโดนพวกเราเอง
ไม่อยู่ดี
แน่นอนเราอยู่ดีๆไม่ชอบให้โดนบทลงโทษกันใช่ไหมครับทุกคน
ไม่ใช่โถเราจะไม่เต้นเพลงฉ่ำให้ทุกคนนั่นเอง
แต่ว่าก่อนจะไปเต้นเพลงฉ่ำก็อยากจะฝากอะไรถึงเทศกาลสงกรานต์หน่อยครับพี่นัทฝากหน่อย
ก็เนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์นะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ กลับไปหาครอบครัวก็ขอให้มีความสุขนะครับ
ครับ
ครับผม enjoy ครับผม
นี่แล้วก็
มีอะไรดูก็อย่าลืมมาดูLYKN
นี่ไงที่ช่องทางไหนครับ
LYKN Official นั่นเอง
ทุกช่องทางเลย
หรือปีนี้ถ้าใครไม่รู้จะเล่นสงกรานต์กับใครนะครับ มาเล่นกับLYKN ก็ได้นะครับผม
นี่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปฉ่ำกันดีกว่า แต่ว่าน่าจะมีคนมาฉีดน้ำเราด้วย เพราะฉะนั้นหลบให้ดีครับ
ขอจะห่างขอจะลางขอจะไม่มีใครใกล้จะตายเหมือนหัวใจอยู่กลางทะเลทราย
ไม่มีใครเข้ามาให้ชื่นใจ แต่พอเจอเธอมันก็ฟื้นไหมแห้งมาเท่าไรเหมือนได้เจอน้ำรถไม่ให้ช้ำใจ
ชุบชุบชุบเข้ามาให้ชัดชัดไม่ใช่แค่มาพักพัก go and in the flow ใจฟูจากที่มันดูแห้งกร้านตอนนี้มันเริ่มซาบซ่านพอได้ยินอยู่ข้างข้างอยู่อู้
น้ำแสนน้ำที่ไม่เคยได้กอดใคร ก็ไม่ว่าใคร ก็ไม่โดนเส้นใจไม่ตั้งแต่เห็นเธอแวบเดียวรู้ว่าใช่เพราะว่าใจมันสั่นแค่เธอเท่านั้นที่ฉันหวั่นไหวเธอเข้ามาทำให้ฉัน
ช้ำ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 
หัวใจฉันมันช้ำ
เมื่อเอาไปแช่น้ำ
แค่มันก็วูบวาบ
เพราะคนอย่างเธอน่ารักฉัน
ทำไมเธอนั้นเราร้อนทั้งที่เธอนั้นน่ารัก Never met someone like you
ช้ำตั้งแต่หัวจรดเท้าช้ำคนนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้อวยนะ babe it's true
จากสงบสงเงียบไม่มีสติสงบสงาเพราะเธอผ่านตามมาเข้ามาแค่มาแวะปะทะ
ไปอะเรียกว่าLYKN ก็มากับช่วงเวลาอะไรพูดอะไรอ่ะ
ก็บอกเลยว่าปีที่แล้วLYKN เนี่ยมีฉ่ำ
ใช่แล้วปีนี้มีอะไร
มีชุ่มแทน
ชุ่มเต้
7 8
ชุ่มชุ่ม
อ๋อแค่เปลี่ยนด้านนะครับ
เดี๋ยวเต้นพร้อมกัน
เธอเข้ามาทำให้ฉันชุ่มชุดุมชุ่มชุ่มชุดุมชุ่มชุ่มชุดุมชุ่มชุ่มชุ่มนั่นแหละครับผมทุกคน
อ่ะข้อต่อไปใครถาม
ผมแกขอกล้องหน่อยโกโก้นึงอะไรอยู่ข้างใน
อุ้ยน้ำเย็นมากเลยอะ
หนึ่งสองสาม
เริ่มเลยแล้ว
ก็ข้อนี้นะครับผมทุกคนจะ
ตะโกนทำไม
การเล่นน้ำสาดน้ำเป็นกิจกรรมยอดฮิตของเทศกาลหนึ่งสองสามเอาใหม่หนึ่งสองสาม
อยู่นั่นได้ไงวะ
บายบายแม่
บายบาย เดี๋ยวจะมีอะไรอ่ะเนื้อครับจะมีเวลาให้ลง พอเราเลยแค่ก็ไปเที่ยวแม่พอเราเลยแค่ก็ได้ไปเที่ยว
อ้าว เฮ้ยทำไมมึงป้ายน้องน่ารักกับ william มึงดูมึงป้ายกูดิ
พี่องก็น่ารัก
ก็ได้อยู่อะแต่ดูกูไม่ไหวเลย เปิดคลิปมายังหล่อเลย
หล่อพูดเลยว่าแต่ไม่
ล้างอย่างนี้โอเคไหมลูกแม้จะเสร็จตอนไหนล่ะโอ้โห
เฮ้ยเซย แล้วก็เซยหน่อยเซยได้ โอ้โห พี่ละพี่